สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเกษตรกรเถื่อนนะจ๊ะ รดน้ำนะคะรดน้ำต้นไม้ค่ะ อันนี้เราขึ้นแปลงใหม่นะคะนี่นะคะ เราขึ้นแปลงใหม่ลงไปแล้วนะคะ ลงเมล็ดไปแล้วคือหัวไชเท้านะคะ รอดูนะคะ ติดตามรอดูนะคะว่า จะปังหรือจะแป๊กนะคะ ส่วนแปลงนี้ยังไม่ ได้ทำอะไรนะคะ ยังไม่ปลูกอะไรเดี๋ยวคิดก่อน นะคะว่าเราจะปลูกอะไรนะคะ ส่วนตรงนี้ยาวประมาณ เมตรกว่าๆนะคะ กว้างเมตรกว่าๆค่ะ กว้างเมตรกว่าๆยาวประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ10 เมตรค่ะ10 เมตร15 เมตรนะคะ ก็จะรดน้ำแบบนี้ไปนะคะทุกเช้านะคะ มีทั้งผักในกระถาง มีทั้ง ลงดินนะคะ อันนี้ได้เก็บไป3 รอบแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ผักกาดขาวญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช่ผักกาดเขียวนะคะ อันนี้เพื่อนๆ ผักกาดขาว อันนี้ก็จะเป็น เรดโอ๊คค่ะ อันนี้ก็เรดโอ๊คนะคะ เรดโอ๊ก ก็จะมีผักหลากหลายอะค่ะ เพราะว่าเราทานเนาะ เราก็ปลูกให้มันหลากหลายนะ แต่ว่าเรายังไม่มีเหลือจำหน่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะ ปลอดสาร ปลอดสารเคมีนะคะ เราจะไม่ฉีดยา เราจะไม่ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ